หนึ่ง อ่ะ อย่าบัง
ไปดิ ล้วง
ยัง
โอ้ย ไม่ได้ น้ำลายกระเด็นแล้ว
แต่ถ้าดับเดือนออกเองก็
ทำไมถึงถ่ายไม่สวย กล้องนี่ถ่ายสวยนะ อยู่ที่คนถ่ายแล้วถ่ายไม่สวย
ทำไมอ่ะ
ใครเป่า ใช้ผิดคนนะ ปิดได้แล้ว นิ้ว
นิ้วยาว